สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้มาที่ช็อปใหม่ของ The Decorum ซึ่งช็อปใหม่อยู่ที่
One Bangkok ครับผม
ครับผมชื่อช็อปว่า
Park House โอเค
อ๋อ Decorum Park House ครับผม
โอเค
ตอนนี้มีอ่า trunk show อยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง อัน นั่นก็คือ
Guepard กับ
กวยปลาครับกับ
อ่า ดี ซี White ครับผม
ดีคุณจะมาดู ดี ซี White แล้วคุณจำชื่อแบรนด์ไม่ได้อะ
ขอโทษ ผมนึกอยู่ผมนึกอยู่
โอเคเรามาเริ่มต้นกับพี่ซันก่อนนะครับ พี่ซันเป็นคนหนึ่งที่แต่งตัวเทพมากๆ
อ่าสวัสดีครับ
ดูดิ ดูลุคโดยรวมเป็นไง เรามาเริ่มกันกับวันนี้แต่งตัวอะไรกันมาดีกว่าครับ มาเริ่มฮะ
ได้ ก็แว่นก็ต้องนี่เลย
กวยปลา
ใช่ไทยคามากุระครับผม เชิ้ตก็คามากุระครับผม
โอ้
แจ็คเก็ตอาซาร์แอนโค
ครับโอ้ยยังไม่รู้จัก
ครับผม เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
โอเค
อ่าเดี๋ยวพาไปถ้ามีโอกาสโอเคกางเกง
โอเค
Barnstormer ครับ
Barnstormer
อ่าเข็มขัด Bioma ครับ
บีโอมาคุณเคยพูดถึงอยู่
ใช่ใช่ผมชอบมากแล้วก็รองเท้า
อ่ารองเท้า
แอล แอลบี
Super Iconic อ่า Super Iconic
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็ต้องขออนุญาตเป็นตัวนี้ก่อน
ก็เลยต้องใส่แอล แอล บี
ใช่
เฉียบเฉียบ
ครับผม
ขอบคุณมากนะฮะพี่ซัน อยู่กับนนท์ครับ ผมว่าทุกคนน่าจะเบื่อนนท์แล้วแหละ <laughs> วันนี้นนท์มา fit check หน่อยครับ คือแต่งตัววันนี้มาอย่างเท่เพื่อมางานเปิดร้านใหม่ของ
ได้ครับ
The Decorum เนอะ
เราต้องพูดเลยนะ เปิด เปิดอะไรนะ
เปิดเปิดร้านร้านชื่ออะไรดีกว่าอ่ะ
Decorum Park House
นี
เฮ้ย่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ธงมันอยู่นั้น
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้มาให้นนท์แนะนำหน่อยครับว่าแต่งอะไรกันมาบ้างมา
ครับผม
เริ่มมาแจ็คเก็ตคืออะไรครับมา
แจ็คเก็ตครับแจ็คเก็ต
<laughs> ของ
ในผมผมผมอ่านอ่านอ่านยังไงนี่ The Del
เดลเปรดิโล
เดเปโตรนาโปริ
โอเค แว่นครับมีอะไรมาครับ
แว่นครับ มันอ่านว่าอะไรวะ
ของ
บี เจ Classic Collection Made in Japan
เสื้อยืด
เสื้อยืด Warehouse ครับ Warehouse
Warehouse ครับกางเกงครับ
เกง Decorum ครับอีจิเซนยะ
Decorum ครับ เอจิเซนยาแกนมากตัวใหญ่ๆรองเท้าครับ
แลน อัลเดนครับ แอลเอส
Alden ครับแอล
เอช
เอช เอส ครับอันนี้สลับเนาะมีหลายคนถามว่าควรซื้อสีสนับหรือควรซื้อสีอื่นดี
ใช่ ซื้อสีชมพูถ้าผมแนะนำใช่
ซื้อสีชมพูถ้ามันมีเนาะ
ถ้ามี
แต่ตอนนี้มันไม่มีอะนะ
ไม่มี เดี๋ยวต้องรอแบบทั้งโชว์รอบหน้า
ทางโชว์รอบหน้าด้วยเฮ้ย
ใช่ครับเดี๋ยว Decorum พาเข้ามา
โอ้คุยกับมึงกูจะรู้เรื่องอะไรวะมันเนี่ย
มีวิวอด้วยวิวอวิวอ
พี่ปรับครับ จริงๆเราไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ไม่ได้เจอนานเลย
ทุกวันก็คือยังเท่ขึ้นทุกวัน
ก็ตามรอยจันบิวครับ
ไม่ใช่แหละ
ได้ประสบการณ์จาก เพื่อนพี่เป็นน้องๆในกลุ่มกันนี่แหละครับผม
ประมาณนั้นครับ เดี๋ยววันนี้มาดู fit check ครับ เพราะวันนี้พี่ปั๊มเท่มาก มา เริ่มต้นจากแว่นก่อนมา
โอ้ขอบคุณครับ แว่นก็เป็นของอาเลมนะครับอันนี้
อันเล่มอย่างรอครับ
แล้วก็ Rubber Brace ของคาโมชิตะทำกับ Decorum นะครับ
อันนี้คือ Continuum ใช่ไหมครับอ่า
ใช่แล้วก็ T-shirt เป็นของฟูเขาครับผม
ฟูเขา
แล้วก็กางเกงเป็นของไบส์แลนด์
ไบเซน
แล้วก็ตัวเข็มขัดนะครับเป็นของบีมครับผม
เข็มขัดเป็นบีมเหรอครับอ่า
ใช่ครับ แล้วก็เอามา custom หนังครับผม
อันนี้เป็นหนังจระเข้แท้เลย
ใช่เป็นหนังคอกครับผมเท้าก็คู่โปรดคู่เดิมเจมส์เวสตันครับ
ลุคมันหล่อจริงๆฮะ ขอบคุณนะครับพี่ปั๊ม
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณฮะ อยู่กับพี่แอมครับอ่าจริง ๆ แล้วเราจะได้เจอกันอีกทีวันที่ ยี่สิบ
ใช่ครับ
เพราะว่ามี talk กันนะครับ เดี๋ยวพี่แอมจะเป็นคนชวนพูดนู่นนั่นนี่ แต่ไม่มั่นใจว่าคลิปนี้จะออก เลยวันที่ยี่สิบ
ออกวันที่ยี่สิบเอ็ดออกวันที่ยี่สิบเอ็ด
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้มา fit check กันครับกับพี่แอมครับ มาแว่นก่อนเลยมา
แว่นเป็น Guepard ครับ
ตัว ปลาครับ
G จี พี สิบห้าครับ เสื้อเชิ้ตเป็น United Arrow ครับ เป็น stripe สีแดงครับ
ครับ เท่เนคไท
เนคไทเป็นไทยไทยครับ
แจ็คเก็ตเหรอครับ หรือ full suit
สูท full suit วันนี้ full suit ครับ Pink Jacket for The Decorum ครับผม
เอ้ยอย่างหล่อรองเท้าครับ
Alden full strap ครับ
มันของแน่นอนอยู่แล้วนะ
หมดแล้วครับ
ของแน่นอนของแน่นอน
นี่แทบจะทั้งตัวเป็นแบบ Decorum เลย
ขอบคุณมากครับพี่แอม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Fit check ครับ มาแจ็คเก็ตของอะไรครับ
ดี ซี วาย ครับ
ดี ซี วาย ครับ แว่นของอะไรครับ
อ่า ที วี อาร์ ครับผม
สีข้างใน
Wardrobe Ministry
โมดอเมสทรีครับกางเกงครับ
Husband ครับ
รองเท้าครับ
เจมส์เวสตัน
ซื้อยัง
ลองครับลอง ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
อ๋อ จะจะกดตัวไหนครับ เป็นพิเศษ
ตัวนี้ตัวนี้
แต่จริงๆแล้วใส่แจ็คเก็ตอะไรมาครับ
บอดี้ครับ
ของมันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาต่อครับ
โอ้เป็นเกียรติวะ
มาครับ Body ฮะ อันนี้คือชุดหลัก โอ้โห มีคนจัดให้เต็มไปหมด โอ้ ชุดหลัก ชุดหลัก
ผมแอบถามคุณก่อนได้ปะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ no no ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
วันนี้คือพี่พีทครับพี่พีทคือ
สวัสดีครับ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 
เรียกว่าเป็นอดีตได้ใช่ไหม
อดีตแล้ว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 
อดีตของแบบคลับ New Balance Club นะครับ ประเทศไทยนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกเปลี่ยนมาสายอีกสายหนึ่งแล้ว
เปลี่ยนแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนมาอีกสายหนึ่ง มีมีเหตุและผลในการเปลี่ยนไหมพี่
ถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะแต่งตัวตามที่เราอยากใส่แล้ว
อ่า
ไม่ไม่ได้มีแบบ sneaker มาล็อกว่าวันไหนอยากใส่
เพราะว่าผมเคยคุยกับพี่พีทไปว่าแบบเคยใส่ New Balance เต็มเต็มหนึ่งปี
พันวันเลย
โอ้พันวันเลยวะ
พันหนึ่งพันวันเลย
คือเกินเกือบเกือบสามปี
ใช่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 
โอ้โหหนักมากหนักมาก ก็วันนี้เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่พีทครับเพราะเป็นผู้ชายที่แต่งตัวดีมากๆไม่รู้เดินไปไหน
ถุย
ในไอ
ถุย
จี คือเดินตลอด
ต้องเดิน ไม่รู้จะทำอะไร
โอเค
ไม่รู้จะทำอะไรเอาจริงเดินเดินก็น่าจะโชว์ได้ว่าอิริยาบถเป็นยังไง เข้ามาเลยดีกว่าเข้ามาเลยดีกว่า
มาดูครับเสื้อเชิ้ตด้านในเป็นอะไรครับพี่พีท
เสื้อเชิ้ตด้านในเป็นโปโล Ralph Lauren ครับ
โปโล Ralph Lauren ครับแจ็คเก็ตครับพี่
แจ็คเก็ตซื่อมากครับมูจิครับ
ของดี
จะบอกว่าสองชิ้นเนี้ยครับ ดานัทเป็นคนเลือกให้ครับ
โอ้พี่นัทพี่นัท
ดานัทดานัทส่งลิงก์ให้อันนี้ดานัทซื้อให้
เฮ้ยซื้อให้เลยเหรอ
แล้วผมค่อยโอนตังค์
ชอบอ่ะการซื้อให้ด้วย
เรื่องจริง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 
แว่นนะพี่
โอ้โหได้ครับวันนี้มา
เออ อันนี้อันนี้ได้
มางานเกอปานะครับ
อันนี้ได้ อันนี้ได้
มางานเกอปานะครับวันนี้ต้องใส่แว่นเกอปาครับเอ้ย
แว่นก็คือของตัวเอปะ อย่างหล่อเลยฮะ เอามาเข็มคงเข็มขัดกางเกงครับพี่
โอ้ขอบคุณครับ เข็มขัดจำไม่ได้จริงๆโทษทีเข็มขัดจำไม่ได้ครับกางเกงเป็นของแบรนด์เกาหลี
โอเค อืม
Uniform Bridge
เป็น fatigue ไหมพี่หรือว่า
เป็น fatigue ครับเป็น fatigue fatigue แต่เป็น
อ่า เป็น fatigue
Repro
โอเค
เป็น Repro
รองเท้าอ่ะพี่
รองเท้าไม่ได้เห็นเนอะแต่ว่าเป็น Alden ครับ
ถอดไหม
อ๋อจริงๆจริงๆรองเท้าต้อง refer ครับจริงๆคุณ Bill Prapat เป็นคนทำให้ผมได้รองเท้าคู่นี้ครับเพราะว่าผมไปเกาหลีทักหาคุณ Bill Prapat แล้วคุณ Bill Prapat บอกว่าต้องไปร้านซานฟรานซิสโกมาร์เก็ต
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมแวบเข้าไปแล้วผมก็ ราคาดีกว่า ว่ะไม่ซื้อไม่ซื้อ สุดท้ายวันสุดท้ายจะก่อนจะกลับแว็บ
ของดีจริงๆของดีจริง
กดมาได้ได้มา อันนี้ต้องขอบคุณท่าน Bill Prapat ครับ
ๆขอบคุณนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากจะไปตามครับก็ Downtown Downtown Bangkok ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้อันนี้เสื้อ
ขอบคุณมากๆครับพี่ สวัสดีครับ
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 เราอยู่กับสองท่านที่แต่งตัวดีมากๆในงานครับ
ไม่เถียงครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์คู่เลยครับ Fit Check กันหน่อยครับมาอ่าเอาเริ่มต้นจากพี่นัทก่อน
อ่าผม
แว่นอะไรครับ
แว่นเกลือปลาครับ
กวยปลาครับ
สี rose ครับ
เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ตคามาคุระ
คามาคุระครับแจ็คเก็ตครับ
เป็นแชมเบร่ แจ็คเก็ตบีเมฟครับ
บี เอ็ม เอฟ อุ้ยลายสวยลายสวย
สวย เฮ้ย อย่า
เฮ้ยกางเกงครับ
เกงอีเซนยาคนละตัวครับ
กางเกงคุ้นๆนะ อ๋อโอเคโอเคโอเครองเท้าครับ
อีเซนยาบัวดองครับ
เฮ้ยสุดยอดมาฝั่งนี้ครับพี่แพทครับ
ผมเอาใจเจ้าภาพครับเสื้อเจเพรสครับ ที่ขายที่ขับรูมิเนรี่ครับ
เออ
เชียบเสื้อเชิ้ตก่อน
เสื้อเชิ้ต Diplomat ครับ Diplomat ของ
ดีโพแมท
คุณเทมคุณเทม
เช
ขับดีเทลครับขับดีเทลไอ้
ียบเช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 ียบ
อ๋อ รุ่นแมนดีเทลเหรอ
เมนิเมนิเทล
ใช
ใช่เหรอ
ใช่เลยใช่
่ใช่ลายลายนี้ลายนี้
อ่
เลย
ลายนี้เต็กไทครับพี่
า ไอ้ไทย
เนตาเจเพรสครับ
เจเพรส
เจเพรสทั้งคู่เลยเนาะ
เจเพรส เจเพรสทั้งคู่
แว่นแว่นเกลือปลาครับ
กางเกง
ไม่ได้ใส่
<laughs> กางเกงอะไรกางเกง
อันนี้อันนี้ก็เจ้าภาพเหมือนกันภูเขา
ฟูขาวสีดำ
ภูเขา Diplomat สีดำครับ
อ๋ออ๋อ
ฮะภูเขาที่พูดแมทคืออะไรวะ
ฟูขาวดีป่ะแม่
ไม่ไม่ภูเขา
ฟูขาวสีดำครับรองเท้าครับ
ภูเขาสีดำ
รองเท้าเอ่อ จี เอส Bar ครับ
จี เอส
ก็คือซูเปอร์ไอวี่นะอันนี้
นะ
ทั้งหมดหาได้ที่ขับลูมินีรี่แล้วก็
ดิโพเมต
ไม่ใช่
ก็มีดีป่ะอยู่นี่ไง
เดคอลัม อ๋อใช่ Diplomat แล้วก็เดคอลัมครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ วันนี้อยู่กับมอสปั้นครับ
สวัสดีครับ
จริงๆเราไม่ได้เจอกันนานนะ
สักพักหนึ่งฮะ
เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่จัดอีเวนต์ผมไม่ได้ไปคุณเป็นคนจัดการ
อ๋อ yes
ชัวร์โอเค
ใช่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 
เดี๋ยววันนี้ครับมา fit check กับพี่ปั้นนิดนึง ครับ
Fit check โอเคได้ฮะ ไม่พร้อมฮะ
เพราะว่า ของวันนี้เท่โคตรๆครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
มาเริ่มต้นที่แจ็คเก็ตครับ แจ็คเก็ตของแบบ Wall Star ครับผมเสื้อข้างในเป็น
เปาสตารีโนครับผม
Decorum นะครับ Chet Baker ครับผมเข็มขัดของ
ใช่เลย
Diplomat นะครับผม
เฮ้ย แม่นมาก
กางเกงนี่น่าจะเป็นของ
เดายากอยู่นะไนเจลคาร์เบน
โอ้น่าชื่อเขาเบอร์เหรอ
ชามูล่า
รองเท้า Chamula ครับ fit check ดีกว่าครับ
ครับผม อ๋อ เป็นเอ่อ Rolex Air King หนึ่งเก้าหกสี่
อันนี้คือครั้งแรกที่ผมเจอคุณคุณก็ใส่ใน Air King ตัวนี้ปะ
ใช่นาฬิกาเรือนแรกที่ซื้อในชีวิตเลย
ก็มีวูฟเหมือนกันครับ
บู <laughs> ใช่
แต่ว่าคนละสีเพราะว่าเขาซื้อเคสใหม่อ่ะคิดดูดิ
ใช่ อ่าประมาณนั้นใช่
คนมันเท่โอ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่างเดียวครับแว่นตาครับ
<laughs> ครับ สองอันครับ
มีสองอันด้วย
ด้วยปลาครับที่หนึ่งในในดวงใจโอเคโอเค
โชว์โชว์ดีๆนี่นี่นี่แว่นตากลวยปลา มีสองอันเป็น double กลวยปลา
ต้องโดนต้องโดนเฮ้ย
วันนี้เขาเรียกว่า
บาบายโอ๊ตด้วยนี่แบบว่า
บาไบโอ๊ตบาไบโอ๊ตผมไม่มีอ๋อนี่บาไบโอ๊ตบาไบโอ๊ตวันนี้คือจัดเต็มสำหรับกลวยปลาโดยเฉพาะนะครับ
ทองบูด เยี่ยม ครับ
มา celebrate ร้านใหม่ด้วยครับของ Decorum นะครับ นี่คือชื่อร้านว่า
สวยมากครับ พักเขา
นี่ Decorum Park House ครับผมพยายามถามทุกคนแล้วทุกคนเริ่มเออเอออยู่
แน่นอน แน่นอน แน่นอน
เพราะว่าตอนนี้คือ
ชื่อเนท
ขอบคุณครับพี่ปั้น
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
จริงๆลุคนี้กูเห็นบ่อยมากเลย แต่ว่ามาแชร์อีกรอบนะครับ เอาแว่นก่อนเลย
อ่าแว่นก็มันก็แว่นประจำตัวไปแล้วอะ
เอาเลยแว่นอะไรครับ
แว่นแว่นของกบสเปคครับ
โกสเปคครับ
ใช่ เสื้อก็เป็นคามุคามาคุระตัวเป็นฟรีเอนเซ่ปกฟรีเอนเซ่ลินิน
อันนี้ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ครับ ส่วน denim jacket ตัวนี้เป็นของยี่ห้อโคโมริเป็นแบรนด์ของจากทางญี่ปุ่น
คือมันเท่จริงๆเว้ย
ใช่
คือใครได้ไปญี่ปุ่นแนะนำให้ไปดูครับโคโมริโคตรดี
มันมีขายเฉพาะฝั่งฝั่งไอ้นี้เท่านั้นนะพี่ฝั่งคันโต
อ่า
คันไซไม่มีขาย
คันโตก็คือโตเกียวขึ้นไป
โตเกียวใช่ ไปฝั่งโอซาก้านี่คือไม่มีขายแบรนด์เนี้ย
อ่าแต่ผมไปเจอมาที่ Second Street แถวบ้านโคโมริมีด้วยนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
เรียกว่ามันเป็น rare opportunity ที่มันหลุดมาถึง second hand ในในบ้านเรา Second Street
Second Street ใช่ ซึ่งแบบราคาหมื่นเดียว กางเกงครับ
กางเกงเป็น Bespoke Trouser ผ้าของ Holland Cherry ครับ ผ้าตัวโปรดเป็น Cavalry Twill
Cavalry Twill อันนี้เห็นพี่ปอมใส่บ่อยมากๆนะครับ สีจะออกแบบอมน้ำตาลน้ำตาลนิด
ใช่ มีด้ายน้ำตาลกับด้ายโขบๆคือข้อดีคือแม่งเลอะเลอะยากพังยากด้วย
ๆอ่า โอเค รองเท้า
รองเท้าวันนี้เป็น Crockett and Jones
โอ้ Cavendish
Cavendish ใช่สี dark choc
มา wrist check กันบ้างฮะ
เอาข้างนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น Red Rabbit ซื้อมาตอนที่เขามา trunk show ส่วนแหวนก็เป็น
Tom Wood
Tom Wood ใช่ครับส่วนอีกอันหนึงก็บาวไบโอ๊ต
ครับ บาวไบโอครับ บี บี โอ ครับ
บี บี โอ ข้างก็ Cartier ใส่แบบไม่คิดอะไรมาก
แทงเนี่ยนะคิดไม่คิดอะไรมาก
ต้องต้องคิดด้วยเหรอ
แต่ดูคนข้างหลังดิ ดูคนข้างหลังดิ
หวีหวานเจียฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้
คู่คู่เขาหวานมากเลยอะ อยู่กับเซเลบตัวจริง สวัสดีครับ เดี๋ยวมามา fit check กันหน่อยดีกว่ามา มาเริ่มต้นจากแว่นฮะ
เออแว่นเป็น Guepard ที่เพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยครับ
ตะกี้อ่ะตะกี้เลยเหรอ
ตะกี้เลยครับ
มาแจ็คเก็ตไปอะไรครับ
แจ็คเก็ตตัวนี้วินเทจ
ครับผม
เพิ่งได้มาสองวันที่แล้วเหมือนกัน
สองวันที่แล้ว
ใช่เป็นแบบ French Japanese
เสื้อยืดข้างใน
เป็นเสื้อยืดนี้เป็นแหวนกางเกงกางเกงเห็นไหม
ได้ได้ได้มา
กางเกงเป็น Bespoke ครับของ Sartoria Gatia
มันมีอยู่เจ้าเดียวเข็มขัดของแล้วครับ
Diplomat
Diplomat
แหวนอันนี้ Tom Wood ครับ
จำได้ว่าวันนั้นโดน
ใช่ โดนทุกอีเวนต์แหวนวินเทจแล้วก็อันนี้ก็ร้านหนึ่งใน ไอ จี
โอเค
นาฬิกาผมไม่รู้อ่ะพี่บิวช่วยดู
Citizen
Citizen ใช่ครับ
แต่มันเป็นทรงเหลี่ยมครับว่าเป็นทรงแท้งนะ
ใช่
คุณแต่เท่สุดแล้ว
ถ้าพี่พูดขนาดนี้ผมทำตัวไม่ถูกเลยครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ วันนี้อยู่กับเจ้าของร้านนะฮะพี่กายนะครับผมแต่พูดถึงร้านใหม่ก่อนนะพี่
ครับ ครับผมก็เราเรียกว่า The Decorum Park House.
นะเพราะว่าแน่นอนว่ามันอยู่ติด park แล้วก็ผมว่ามันมีความเป็นแบบว่า space มันสวยมาก มันเป็น double volume แล้วเราคิดว่าเราจะ
อืม
setting ยังไงให้มันแบบรวม combine กับคนมาที่ที่ฟาร์มแล้วมันได้ experience ทั้งของทุกอย่างในในในเครือเราแหละอะไรเงี้ยชั้นล่างก็จะเป็น
อืม
contemporary มีผู้หญิงหน่อย
ครับ
ชั้นบนก็จะเป็นแบบเป็นเป็นโซนที่เป็น men เหมือนกับ living room เลยแหละ
อ่าใช่
ที่มัน feel มันได้จริงมี plus มีแบบว่า vintage speakers มีเฟอร์นิเจอร์ที่มินิมอลหน่อยตั้งอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นเป็น
ครับ
club house ของคนที่อยู่บริเวณแถบนี้เหมือนกันนะวิ่งเสร็จอะไรก็แวะมาอะไรเสร็จก็แวะมา
จริงจริงจริง จริงจริงเวลานั่งอยู่ชั้นบนมองออกไปนี่คืออย่างสวยเลย
landscape ที่นี่มันดีมาก ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่แบบว่าเห็นตั้งแต่วันแรกก็รู้สึกว่าแบบอยากได้อะ
วันนี้มีสอง trunk show ด้วยกันก็คือมี ดี ซี White กับ Guepard
ใช่ครับผมใช่
ก็ ดี ซี White ก็จะเป็นแนวเอ่อไอวี่จัดๆใช่ไหม
Ivy เลยแหละ Ivy จะจัดอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่มัน Ivy แล้วก็ถ้าพูดถึงแบรนด์ Ivy ในญี่ปุ่นเนี่ย ดี ซี White เขาก็เริ่มเป็นอะไรที่นะ
เป็นที่พูดถึงมากขึ้น
พูดถึงมากขึ้นใช่แต่คนที่แบบนั่นอะไรเงี้ยก็กำลังโตก็เป็นแบรนด์ใหม่
ใช่
แล้วมันก็มีพวกแบรนด์พวก J Press เนาะที่ที่นั่นอยู่
ใช่ใช่ครับ J Press for Japan
อ่า J Press Original
ใช่ มีอันนึงก็คือ French Frame นะของ Guepard เนาะ
ไม่ป่ะใช่ก็เป็นอย่างที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะก็ทำกันมาสามสี่ปีแล้วอะไรเงี้ยก็เป็น
อ่า
French frame แต่รอบนี้เนี่ยคือเขาเอา sub line โผล่มาด้วย
โอ้จริงเหรอครับ
คือเรื่องใน motif de Guepard
อา
ก็คือว่าเป็นซี่รีส์ที่ทำมาแล้วมีดีไซน์เข้ามาอีก แล้วก็ production มันคนละแบบกัน มันจะไม่ได้ acetate มาก แต่ว่าราคาก็ย่อมเยาลง
แล้วก็สามารถเลือกเลนได้อย่างที่ทุกคนรู้กัน
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้ว pop up ก็จะอยู่ถึงใน end of September
โอ้อยู่ยาวเลยอยู่ทั้งเดือนเลยก็ใครสนใจก็แวะมาได้ครับแต่ว่าวันนี้ครับมาดู
ใช่ใช่
fit check กับพี่กายก่อนครับเพราะว่าวันนี้แต่งตัวมาอย่างหล่อ
ใช่
มาครับพี่กายครับ fit check กันมา
วันนี้ก็เป็นลุค Ivy แหละ ก็ใส่เสื้อ flannel flannel tweed ของอ่าเป็น Assisi ตัว vintage แล้วก็เนคไท
ครับผม
Drake เป็นรูปเนี่ย motif เป็นเป็นเป็ด
อย่างหล่อเลย
ใช่ แล้วก็ pocket square ของ Drake เสื้อ Kamakura แล้วก็กางเกงของ Kuro Denim ผมชอบนะ เอวสูง แล้วก็แบบว่าใส่สบายขาตรงขาขากว้างแล้ว taper ตรงปลายๆนิดหน่อย
ใส่มาขนาดนี้นี่คือจะเข้ามาเร็วๆนี้ปะ
ใช่ ยังไม่เข้าเลยตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตน่าใช่
โอเค
แล้วก็มีเอ่ออะไรวะเนี่ย
เอาเด่น
เอาเดนเอาเดนเอาเดนแทสเซอร์เอาเดนแทสเซอร์
โอเคอย่างสุดท้ายครับพี่ที่ลืมพูดคือแว่นตาฮะ
มันทานเกลือปลาศูนย์ห้าลืมไปเลยครับผม ใช่
ขอบคุณมากพี่กายครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ยินดีมากๆกับร้านใหม่ครับพี่
ขอบคุณครับ ครับ
Fit Check ครับกับพี่มิก
สวัสดีครับ
ตอนนี้เขาเปิดร้านของตัวเองแล้วครับเพราะฉะนั้นชุดวันนี้ก็จะมีร้านของตัวเองอยู่ในนั้นอยู่
อ๋อใช่ครับ มีมีสองชิ้นครับ
โอเคมาเริ่มต้นจากเสื้อเชิ้ตก่อนนะครับเสื้อเชิ้ตเป็นของอะไรครับ
อ๋อเชิ้ตของร้านนี่แหละครับ เป็น เอ็ม ที เอ็ม ครับ
ครับผม
ตัดเป็น One Piece Collar Linen with
ร้านร้านอะไรก่อนร้านอะไรก่อน
แล้วก็ Pocket อ๋อร้านอะไร
ร้านอะไรก่อน
ร้าน Collar Bangkok ครับผม
เสื้อเชิ้ตเป็นของ Kohler นะครับแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อแจ็คเก็ต
ใช่ครับ แจ็คเก็ตเป็นเป็น Collar Black Label ทำโดย Luca Muccio ครับ
อ่าก่อนนี้ก็เป็น
เป็นผ้า
Black Label
Loro Piana Summertime
เป็นสีน้ำเงินนิดๆแล้วก็ตุ่นๆสีขาวๆดู
อ่ะ ใส่ insert ให้ insert ให้ครับ insert ให้ได้บอกไม่ได้เอ้ย insert ให้ insert ให้นิดนึง
เข็มคงเข็มขัดมา
ของ Adriano Meneghetti ครับ
กางเกงครับพี่
กางเกงอันนี้เป็น Ring Jacket for the Armory ครับ
ก็วางขายที่ฮ่องกงเท่านั้น
ที่ Armory
รองเท้าครับไม่เห็นนะแต่ว่ามีรองเท้าอยู่
รองเท้า Ferrante ครับ
เฟอร์รันเต้มีแต่คนทักทักว่าแบบรองเท้าเท่มากทุกคนเลย
เป็นทรงแบบทรงเดลาโน่แต่ว่ายี่ห้อ Ferrante
วันนี้หล่อมาก
Grazie.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ยินดีด้วยครับกับ The Decorum นะฮะที่เปิดช็อปใหม่ที่ One Bangkok นะครับ ชื่อว่า Decorum Park House ครับ ใครสนใจแวะมาครับ ชั้น G ฮะ ตอนนี้แค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฮะ ทุกท่านสวัสดีครับ ลืมบอกไปอย่างสุดท้ายครับ ปลายปีนี้จะมีงาน market แน่ ๆ นะฮะ ก็รอติดตามกันครับ รายละเอียดเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าสถานที่เป็นสถานที่เดิมแน่นอนครับ คือที่นี่ครับ One Bangkok นะครับ ฝากกด subscribe รอไว้เลยฮะ ปิดคลิปจริง ๆ ครับ พี่นนท์ครับมาครับ
ครับพี่
Fit Check ครับแจ็คเก็ตของอะไรครับ
ครับ Decorum ครับ
ต้องคิดด้วยเหรอ
Decorum ครับ
อ่า knit shirt ข้างในครับ
ลาแกรน Decorum ครับ
ครับผมกางเกงครับ
กางเกงเป็นมือสองครับ ธรรมดาธรรมดาครับ
รองเท้าครับ
Crockett Jones Grantham ครับ
กล้องครับ
กล้องของคนอื่นครับ
นาฬิกาครับ
นาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ครับ